สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทำเสร็จแล้วก็มากินกันนะครับ ผัดซีอิ้วมันต้องมีตัวตัวตัดกัน ใส่ลงไป วันนี้นี่ทำคลิปดูหลักตุเล่มาครับ เอาปีกกัน กล้าตังกองไม่เป็นใจ มันนี่กลับบ้านเก่าเหรอ ซื้อมาตั้งหลายหมื่น เหลา ก้าใหญ่ตัวนี้ก้าใหญ่ไม่ใช่ก้าเล็กเอาใจมาน่ารักยิกกันนะ ให้พอมีรสชาติ คือโจทย์ของผมนี่ผัดไอเนียน ผมมีผัดรสชาติเดียวแต่มันใกล้ในเซเว่น <laughs> ไปกินของเซเว่นมันลอยแล้วลองสั่งกินเลยในเซเว่นนะ มันผัด ฝีมือนะ เราอีตำรสชาตินั้นเลย ให้เมียจิ้มเมียบอกอ่าเหมือนแล้วก็เหมือนแล้ว <laughs> ผัดโอ้เซเว่นตรงนี้ไม่ธรรมดานะบอกไว้ก่อนนะมันใกล้ทุกอย่างดิแล้วมันก็ตำเป็นทุกอย่าง มันคัดมาแล้วคุณภาพมัน มาลงมากินกันครับ เลยตอนนี้ เส้นกับเบลเลอร์ฮือ เราเคยสั่งก่อนตอนเด็กๆซื้อในร้านมันจะเป็นเส้นเล็กๆห้องนี้มันมีเส้นแบบก็ทำสำเร็จรูปใส่ห่อไว้ไง เออก็เรียกก๋วยเตี๋ยวเส้นสด นะ อืม แต่เมื่อที่ผมทำ อย่าใส่เครื่องปรุงรสจัดแดงมันจะเค็ม ประมาณนั้นเลยครับน้ำตาลกับ เกลือนิดนึง อืม เนี่ยรสชาติแบบเซเว่นแล้ว มันใกล้กอง สี่สิบบาทเออสี่สิบห้าบาท โอ้ปาด ผัดซีอิ๊วกล่องสี่สิบห้าบาท อืม วันนี้ อากาศก็พอสบายๆเย็นๆ ตอนนี้น่าจะยี่สิบห้าองศานะ ตอนเช้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด อาทิตย์หน้านี่ก็ของจริงไงสิบสี่ <laughs> อืม ผัดยังไงให้เหมือนเซเว่น นี่แหละ กินจนจำรสชาติได้ <laughs> คือไปซื้อกินตามร้านมันมันมันผัดไม่ร้อยมันมันไม่เมื่อ ไอ้นี่ร้อยไม่ร้อยอยู่ที่เส้น จริงๆ ก็เรียกก๋วยเตี๋ยวเส้นสดไปหาซื้อเลยตา เอามาตึงปัดได้เลยนี่ ว่างนี้ง่ายขึ้นเยอะ ไอ้นี่ก็ซื้อครั้งแรกเหมือนกันแต่ว่า ก็ไม่ใจรู้ว่ามันมีใกล้เส้นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ด้วย อืม แล้วแหละลมข้างล่าง ปัดแบบ ปัดเยอะอะปัดแรงอะ มีเมนูอยากทำอยากกินกัน แต่ทำไม่เป็น ข้าวหมกไก่ ตอนเด็กๆตั้งงานเคยกินก้องเปื่อนแต่เป็นเจ้าอิสลามก็ทำให้กินแล้ว อู้ มันอร่อยนะ ไม่รู้ทำบือ มันตำมาเอออร่อยดีว่ะ เราว่าเจอแต่ไหนก็กินไม่เหมือนกัน อืม เอา หมดเลยเนาะ มันเพื่อก็ลองทำกินดูนะครับมันที่ปุ่มทำวิธีทำให้ดูครับทำไม่ยาก วันนี้ครับพออ้อมปากอ้อมคอนะครับพบกัน เท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ